สวัสดีค่ะ คุณครูแป๊วค่ะ
คุณครูเพลินค่ะ
วันนี้นะคะเรายังเรียนหน่วยการคมนาคมอยู่นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยในการเดินทางนะคะ เดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูแป๊วและคุณครูเพลินไปดูเลยนะคะว่าความปลอดภัยในการเดินทางมีอะไรกันบ้าง เชิญเลยค่ะ
อุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แต่เราสามารถช่วยกันลดอุบัติเหตุได้ ก่อนออกเดินทางควรศึกษาเส้นทางให้ดีก่อน
หมั่นตรวจสภาพรถให้พร้อมตลอดเวลา
ตรวจสภาพรถแล้ว เราก็ต้องตรวจสภาพตัวเราเองด้วยนะคะ ว่าร่างกายเราพร้อมไหม พักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวอย่าฝืนค่ะ
และสิ่งสำคัญควรคาดเข็มขัดนิรภัย หรือสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งขณะขับขี่
ไม่ควรขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด และไม่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถด้วยนะคะ
และอีกสาเหตุหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุ คือการดื่มสุรา ดังนั้นถ้าคุณดื่มโปรดอย่าขับ เพราะอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เห็นไหมครับว่า อุบัติเหตุป้องกันได้ ถ้าทุกคนร่วมมือกัน ใช้รถใช้ถนนได้อย่างปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับ
เดินทางปลอดภัยด้วยความห่วงใยจากใจกระทรวงคมนาคม
คุณครูเพลินคะวันนี้มีใบงานอะไรมาฝากกันคะ
วันนี้นะคะมีใบงานนะคะให้นักเรียนโยงเส้นนะคะจับคู่การเดินทางนะคะ ให้ถูกต้องนะคะเด็กๆและให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ
อย่าลืมนะคะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วส่งคลิปวิดีโอหรือว่ารูปถ่ายของเด็กๆกลับมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย